ค่ะไปดูโครงการดีๆกันต่อบ้างนะคะที่ขอนแก่นค่ะเขามีการเปิดโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริค่ะโดยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในโรงเรียนชุมแพศึกษาจังหวัดขอนแก่นค่ะ ดร.นิพนธ์ก้องเวหาผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังค่ะของโรงเรียนชุมแพศึกษาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจากนั้นก็ได้เดินเยี่ยมชมพื้นที่โครงการที่ทางโรงเรียนได้จัดสรรพื้นที่สิบไร่ค่ะและเยี่ยมชมนิทรรศการแสดงผลงานด้านการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติของสถานศึกษาเป็นตัวแทนสหวิทยาเขตทั้งสิบเอ็ดวิทยาเขตด้วยกันค่ะ
ค่ะทางด้านดรนิพนธ์ก้องเวหาผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการคัดเลือกสถานศึกษานำร่องในระยะที่สามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นได้พิจารณาคัดเลือกโรงเรียนชุมแพศึกษาเป็นสถานศึกษานำร่องและพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ซึ่งวันนี้ก็มีผลเป็นที่ประจักษ์เห็นผลเป็นรูปธรรมจากการมีส่วนร่วมของผู้บริหารครูอาจารย์และนักเรียนรวมทั้งยังมีการนำไปต่อยอดในครัวเรือนด้วยค่ะไปฟังเสียงผู้ช่วยเลขาธิการสพท.ค่ะ
ครับโครงการโคกหนองนา โมเดลซึ่งทางสพท.เรา ได้รับเอาแนวทาง ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงต้องการที่จะ สืบทอดต่อยอดนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการบูรณาการการเรียนรู้ และเราก็ได้ดำเนินการในโครงการนี้มา ในระยะที่หนึ่งมีนักเรียนมีโรงเรียนถึงหนึ่งร้อยสองโรงเรียนทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการก็ขับเคลื่อนมานะครับคราวนี้มาถึงวาระของ ชุมแพศึกษา ซึ่งท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านจักราวุธสอนโกษาท่านก็เชื่อใจและมั่นใจว่าสถานศึกษาที่มีนามว่าชุมแพศึกษาเนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจ
โสำหรับโรงเรียนชุมแพศึกษาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาเพียงแห่งเดียวในพื้นที่รับผิดชอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นที่ขับเคลื่อนโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโดยแบ่งพื้นที่หลังโรงเรียนสิบไร่จากทั้งหมดเจ็ดสิบไร่ เริ่มโครงการตั้งแต่วางแผนออกแบบผังการเกษตรจัดระบบการระบายน้ำปลูกพืชผักสวนครัวขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่จนได้ผลผลิตมาใช้ในโครงการอาหารกลางวันค่ะ ใช้ในโรงเรียนแล้วก็บางส่วนนำขายสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการตามแนวพระราชดำรินะคะอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ